เตรียมพวกเขาอย่างไรให้เขางอกเงย จากประสบการณ์ของพิเชษฐ์ เบญจมาศ นักเขียนนักอ่านบรรณาธิการและก็คนขับเคลื่อนสื่อและก็ทำงานกับเด็กมาโดยตลอดนะครับ เชิญครับผม
อาจารย์ผมอ่านบทกวีแล้วกันนะ ผมเขียนวันนี้ครับ แล้วก็ เขียนตอนอยู่โรงพยาบาล แล้วก็คิดว่าจะมาที่นี่แล้วก็มาครับ แล้วก็ ฟังไปด้วยกันนะ ให้ยินเสียงร่ำไห้ ให้ยินเสียงร่ำไห้ เยี่ยงเดียวกับเสียงหัวเราะ ให้ยินเสียงร่ำไห้เยี่ยงเดียวกับเสียงหัวเราะ เสพกลิ่นความทุกข์ เยี่ยงเดียวกับความสุขของชีวิต มองให้เห็นรอยยิ้ม ท่ามกลางคราบน้ำตา ยอมรับโชคชะตาแต่ไม่ยอมจำนน ยอมรับโชคชะตาแต่ไม่ยอมจำนน คนหนุ่มสาว จงฝันเฟื่อง จงฝันเฟื่อง และสนทนากับตนเองเป็นนิจ ถามหัวใจตัวเองดู ความฝันของข้าอยู่ที่ใด ความฝันของข้าอยู่ที่ใด วันเวลาเคลื่อนผ่าน ดั่งขบวนรถไฟไร้เที่ยวกลับ วันเวลาเคลื่อนผ่าน ดั่งขบวนรถไฟไร้เที่ยวกลับ เลือกโบกี้โดยสาร มองที่นั่ง แล้วดูไปนอกหน้าต่าง ใครบ้างกำลังหลงทาง โลกอยู่ในมือของเจ้า และโลกอยู่ในมือคนอื่น โลกอยู่ในมือของเจ้า และโลกอยู่ในมือคนอื่น เริ่มต้นที่โลกในมือ ของเรา เริ่มต้นที่โลกในมือของเรา ขอบคุณครับ ผมเขียนให้ พวกคุณ เพราะผมจะมาที่นี่แล้วก็ ไม่มีอะไรครับ นอกจาก จงฝันเฟื่อง จงฝันเฟื่อง แล้วเชื่อว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยครับ มันเกิดขึ้นได้ ผมกำลังพูดเรื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณไม่เชื่อว่าชีวิตเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนมันงอกงามแล้วมันมหัศจรรย์ได้นะผมกำลังตั้งคำถามแบบนี้นะครับ แล้วก็ วัยหนุ่มสาวเป็นวัยที่ดี แต่มันสั้น คือวัยหนุ่มสาวมันดีแต่มันสั้น ฉะนั้นเงื่อนไขสำคัญก็คือว่า อย่าลืมว่า เราอยู่ในวัยที่ควรจะเก็บเกี่ยวแล้วก็ตักตวงบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาตัวเองนะครับ เพราะว่าพริบตาเดียว คุณจะพ้นจากวัยหนุ่มสาว พริบตาเดียวคุณจะกลายเป็น คนอีกวัยหนึ่งที่อาจจะ กลับมาเก็บเกี่ยวเรื่องราวในวัยนี้ไม่ทันนะครับ ก็ผมพูดประมาณนี้แล้วกันครับครูขอบคุณครับ
โอ้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับพิเชษฐ์ เบญจมาศครั้งแรกของเราที่เจอกัน เราไม่เคยเจอกันเลย เราเจอกันทางออนไลน์อย่างเดียวติดตามกันเฝ้ามองระหว่างกันนะครับแล้วก็วันนี้ได้เจอก็ขอบคุณสำหรับบทกวีที่ได้แต่งให้กับน้องๆนะครับ ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสรุปแบบสั้นๆแล้วก็ได้ใจความเขาเขียน กวีเขาบอกว่าเขาเขียนมาเพื่อพวกเรา เขียนมาเพื่อพวกคุณ และสองประเด็นที่ผมเห็น คำถามก็คือว่าวันนี้หัวใจของเรามันอยู่ตรงไหน ขึ้นขบวนรถไฟและเปิดหน้าต่าง และดูใหม่ว่าเรากำลังหลงทางหรือเปล่าโอ้มันเป็นบทกวีที่ซาบซึ้งและก็เห็นภาพของคนหนุ่มสาวที่กำลังแตกหน่อและก็กำลังเจริญเติบโตวัยนี้เป็นวัยที่ทรงพลังเป็นวัยที่มีคุณภาพเป็นวัยที่สุดของทุกช่วงวัยแต่น่าเสียดายมันคือห่วงยามที่สั้นจนเกินไป
ดัง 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 ตรงเนี้ย ทั้งตรงเนี้ยเลย
ใช้ความสั้นเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์นะครับนี่คือ สิ่งที่ท่านนะครับพิเชษฐ์ เบญจมาศเดินทางมาจากสตูล นะครับและก็ได้มาให้พลังกับเราในค่ำคืนนี้
ไม่ถุงเลย
นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ขอเรียนเชิญ นะครับวิทยากรสองท่านก็คือผอ.พัชรีอ.สันตินุสกุลนะครับขอเสียงปรบมือครับผมและก็ขอเรียนเชิญครับ
เครื่องก่อนเลย